กินจังเลย
ไก่ชิ้นสุดท้าย กูขอด้วยวะ
ยูไก่กูเพื่อน ไก่กู
ลงไปไงเหี้ยไอ้ กง
ไม่หมด
กง
การเย็ก
กง ขอโทษ กง กง ไอ้กง ไอ้กง สรุปกินได้ไหมเนี่ย
อะไรเพื่อน
ขอบคุณนะเว้ย